สวัสดีครับ My80 Bike มานะครับ พบกับ My80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ ครับผมวันนี้นะครับเฮียเป้จะมาส่งมอบความสุขกันอีกแล้วนะครับผมก็ ความสุขนี้ครับผมก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้อย่างมากๆเลยครับผมเพราะว่า กว่าจะเป็นโปรเจกต์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้เวลา นานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังครับว่าอะไรทำให้โปรเจกต์นี้นาน แต่เป็นโปรเจกต์ที่ทรงคุณค่ามากๆเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ มารู้จักกับเจ้าความสุขวันนี้ครับ วันนี้ความสุขของเราคือ JAVA ARiA Carbon 2025 นะครับ มาตัวนี้นะครับ อัปเกรดใส่ล้อ ODiN 5 Spoke 5 ก้านด้วย สุดยอดมาดูเลยครับว่าเป็นยังไงครับผม ขออนุญาตกลางนะครับ นี่อันนี้ มันได้ปลดเร็วนะ มีถุงมาให้ด้วยนะครับ ของเวลโกครับผม แล้วก็ มากางกันเลยนะครับ Java รุ่นนี้เนี่ยต้องเรียนแจ้งเลยว่าตั้งแต่โมเดลหลังมาเนี่ยเขาทำเป็นคอพับในมันนะ มันก็จะทำให้รถมันมีความปูดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวท่อแอโร่มันอ้วนนะครับ ซึ่ง ถ้าอยากให้พับแล้วมันแบนกว่านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะอัปเกรดชุดคอได้นะครับ เรามีชุดอัปเกรดนะครับ ชุดหนึ่งตกอยู่ประมาณ 3,000 ครับผม ทำเป็นคอพับนอกปรับไม่ได้นะ มันจะเท่และหล่อกว่าครับ กลางครับ เดี๋ยวเราโฟมออกก่อน อันนี้เราใส่ไว้กันมันเตียนเป็นรอยนะ โอเคครับ JAVA ARiA ติดขาตั้งไม่ได้นะครับ ถ้าติดต้องติดแบบปลดเร็วนะ บอกเลยว่าผมว่าไม่ติดแล้วมันเท่กว่าเยอะเลยนะครับ มา ตอนนี้นะครับ JAVA ARiA คันนี้ก็พร้อมซิ่งแล้วครับผม ต้องบอกเลยว่า เรามานั่งคุยกันนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณพี่ชายท่านนี้มากเลยครับผม พี่นพเนี่ยเขามาจองรถผมตั้งแต่ช่วงต้นปีครับ แล้วก็พอดีอุบิเหตุนิดหนึ่งในเรื่องของล้อ ซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดในการสื่อสารของบริษัทผู้นำเข้านะครับ ทำให้ล้อเนี่ย มันมาเลทไปอีกเกือบเดือนน่ะ20 กว่าวันนะครับ ก็เรียกได้ว่าพี่เขา ก็ตั้งใจรออย่างใจจดใจจ่อแล้วก็ไม่ได้ถอนมัดจำคืน ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยครับ ที่ ไว้วางใจให้เราได้ดูแลความสุขครั้งนี้ แล้วผมบอกเลยว่าพี่เขาแอบมาดูตอนที่เพิ่งเสร็จครับ พี่เขาว้าวมากโอ้โหแบบมันถูกใจโคตรโคตรอ่ะ คุ้มค่าการรอคอยเป็นเดือนๆนะครับหายเหนื่อยเลยนะครับ มาชมกันครับว่ารถคันนี้เรื่องราวมาเป็นยังไงครับผม เรื่องราวคันนี้เนี่ยเริ่มจากพี่นพเนี่ย มาซื้อจักรยาน คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่นพเขาเล็งไว้นานแล้วเขาดูคลิปของร้านไมค์ประสุดไบค์ดูทุกคลิปเลย นะครับ จน ภรรยาพี่เขาบอกว่า คุณดูขนาดนี้คุณไปซื้อสักคันเถอะ แล้วพี่นกอยู่ใกล้ๆผมนี่แหละครับแต่แกก็แบบ ก็แบบแอบเกรงใจภรรยาว่าแบบจะดีเหรอเขาก็ไม่อยากใช้ตังค์เยอะอะไรเงี้ยก็บอกดูมาขนาดนี้แล้ว ซื้อไปเลยครับก็วันนั้นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาคุยที่ร้านแล้วก็ คุณภรรยาเขาก็บอกว่าคันนี้แหละ อยากได้ก็จัดเลยสีมันก็สวยหน้าตาก็ดูดีอะไรมันก็แบบ ตรงตามที่ต้องการแล้วอ่ะก็เลยพี่เขาเลยจองไว้ทีนี้เนี่ยวันที่จองเราก็คุยกัน ในเรื่องของการคอนเซ็ปต์ในการแต่งแล้วก็เฮ้ยเราจะสามารถที่จะทำอะไรเพิ่มได้บ้างจะปรับเปลี่ยนให้กับใช้งานได้แบบที่ ตรงความต้องการแกได้ไงนะครับ ทีนี้ตอนคุยไปเสร็จก็ไม่มีอะไร ผ่านพักหนึ่งบางทีมันมีล้อคาร์บอนเนี่ยเขาแจ้งว่าจะมีล้อรุ่นนี้มาเว้ยเราก็แบบคุยกับเฮ้ยพี่ ล้อรุ่นนี้เดี๋ยวเข้ามานะ จริงๆมันจะเข้ามาประมาณช่วงแล้วกลางๆเดือนกุมภา นะครับ แต่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดทำมาจากเขาแจ้งว่ามันเป็นล้อดิสเราก็แบบโอเคออเดอร์มันเลยเปิดรับจองเสร็จพอของมาถึงจริงมันนั้นเป็นริมเบรกมันใส่ไม่ได้ ครับก็เราต้องประสานแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ ยูไอสั่ง ดิสเบรกแล้วลูกค้าผมจองไว้แล้วคุณยังไงคุณต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้โดยเร็วที่สุดสรุปก็เลยโอเคตอนหลังก็จัดการ ออเดอร์เปิดออเดอร์พิเศษและส่งด่วนมาเลยใช้เวลาประมาณ20วันนะครับก็ มาถึงในกำหนดเวลาพอดีเป๊ะเลยนะครับกับล้อ ODiN ตัวนี้เลย Five Spoke Disc Brake นะครับซึ่งล็อตแรกมันเข้ามาแค่5คู่นะครับผมเนี่ยจัดไปแล้ว3คู่นะครับซึ่งตอนนี้ผมเหลือแค่คู่เดียวนะครับ วันนี้ก็คือ วันที่ 18 นะครับเดือนมีนานะครับ ผมเหลือคู่เดียวนะครับฟังวันที่ไปด้วยครับ18 มีนา2025นะครับ ทีนี้พี่เขาเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่มาดูทีนึงเขาก็มาที่ร้านก็คุยคุยคุยเสร็จปุ๊บก็โอเคมาเรามาคุยกันเรื่องของโปรเจกต์คันนี้ดีกว่าเราก็แบบพี่เห็นล้อ5ก้านแล้วโอเคพี่ชอบมากเลยนะ ไงมันเสนอโปรเจกต์พี่หน่อยสิแล้วก็เสนอไปเอาโอเคพี่ใช้ขี่ขึ้นเนินบ้างแต่ไม่ใช่เนินยาวพี่คงไม่ต้องการจานหน้า2ใบเพราะว่าพี่ไม่อยากมีอะไรซับซ้อน นะครับแล้วก็ ลดขนาดจานหน้าลงนิดนึงด้วยกันพี่จะได้ขี่ง่ายขึ้นนะครับโอเคแล้วก็ จัดการปรับเปลี่ยนแล้วล้อเนี่ยตัวนี้มันเป็น451ของเดิมติดรถมาเป็น406แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราหายางสลับให้เป็นยางที่เกรดดีเลยก็คือตัว CT Speedway นะครับ ล้อตัวนี้เป็น451เนาะ เราก็ ปรับตัวเฟืองท้ายใหม่นะครับพี่เขาอยากได้จานใบเดียวก็คุยขึ้นมาลดจานหน้าเหลือ50ฟัน เฟืองท้ายก็คือเอาให้เต็มเลนของตีนผีเลยก็คือได้36ฟันเราก็เลือกทำตาม manual นะผมว่าเราทำตาม manual manual ตัวนี้มันบอกได้36เราก็ใส่36ก็คือเป็น11 36 9 speed ถ้าเกิดเราใส่เกินกว่านี้เนี่ย มันอาจจะพอใช้ได้แหละแต่ว่า ด้วย mechanic ของมันอาจทำให้ความ smooth ของเกียร์เนี่ยลดลง อีกอย่างนึงก็คือ ถ้าใส่เฟืองท้ายโตมากเกินไปเนี่ย ในระยะระหว่างเกียร์มันจะโดดเยอะนะครับก็เลยทำให้เราเลือกที่จะใช้แค่36นะครับ ตอนนี้เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้แล้วก็ เราก็มีการเปลี่ยนฮาร์ดแวร์พวกโซ่นะครับเปลี่ยนปลอกแฮนด์ เปลี่ยนบันไดนะครับเอาให้มันเหมาะสมนะครับรถคันนี้เนี่ย โดยปกติก็บอกพื้นฐาน Jawa มันก็ดีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ารายละเอียดจุกจิกเนี่ยเราก็อยากให้มันถูกใจทุกท่านมากที่สุดนะครับไอ้ที่การปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันเพื่อความถูกใจแล้วก็จะได้ใช้ครั้งจะได้ซื้อครั้งเดียวใช้ยาวล้วนเลยนะครับนั้นคันนี้เนี่ย เราเห็นตัวนี้ออกมาเนี่ย complete เลยนะครับ ปลอกแฮนด์เราเปลี่ยนเป็นของ Enzone ให้มีพักยางอุ้งมือนะแล้วก็บันไดก็เปลี่ยนเป็น Velcro แบบปลดเร็วได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนโซ่เป็น Shimano นะครับให้มันเข้าเกียร์ได้ เนียนที่สุดเท่าที่ทำได้ขยายเฟืองท้ายโตเป็น36นะครับจากหน้ารถเหลือใบเดียวแล้วก็ติดกันโซ่ตกเพิ่มเติมนะครับคันนี้เนี่ยก็พี่เขาขอจับมือเบรกด้วยเพราะพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ ก็จากที่เดิมมันเบรกหลังอยู่ขวามือก็ไปไว้ซ้ายมือแทนนะครับเบาะเนี่ยมันสปอร์ตแต่นั่งนิ่มสบายนะพี่เขามาลองแล้วถูกใจมากบอกเฮ้ยเบาะไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้ดีแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราหยิบกล้องมาถ่ายชมวันนี้กันครับว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย detail ใกล้ๆเป็นไงครับผม ต้องบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ผมยินดีมากนะกับการได้ส่งความสุข ความสนุก ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ มาชมกันเลยนะครับ เนื่องจากเขาคิดนะครับเราก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์นะครับเป็นของ Enzone ที่มีพักอุ้งมือขนาดเล็กจับกำลังดีสบายไม่อ้วนจนดันมือมากเกินไปนะครับ มีการติดตั้งไมค์ Cat Eye เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับตัวใหญ่พี่เขาเลือกธงชาติอังกฤษครับผม Java Generation ใหม่จะมาพร้อมกับเบรกดิสที่เป็นน้ำมันแล้วนะครับของ ตัว Java เองนะครับที่เป็น OEM นะครับใช้ Mineral Oil นะครับตัวนี้ก็ ใช้น้ำมันกับ Shimano ได้นะครับดีมากไม่กัดสีครับผม คอปรับสูงต่ำได้เพื่อความสบายนะครับ มาพระเอกของเราชุดล้อครับผมล้อ ODiN Five Spoke เข้ามาล่าสุดเมื่อวันซืนนี้เองครับผม เนียนกิฟกิฟใส่แล้วโคตรหล่อโคตรดุดันมันเหมาะมากกับรถทรงอวกาศแบบนี้ครับผมล้อ5ก้านนะครับ ไม่จัดไม่ได้แล้วครับผมตรงนี้เราติดเซนเซอร์แม่เหล็กของไมค์นะติดไปให้นะครับ เนื่องจากพี่เขาต้องการความเรียบง่ายนะไม่ค่อยชอบเอาแบตไปชาร์จบ่อยๆก็เลยเลือกเป็นไมค์แบบ standard ของ Cat Eye นะครับเลือกจอใหญ่ด้วย เฟรมก็จะเป็นทรง aero นะครับอ้วนๆนะครับ การขึ้นรูปแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็อาจจะใช้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะตัวนี้ใช้คาร์บอนก็เลยเบานะครับ ตัวบานพับก็จะมีความเท่ครับแนบสนิทมีตัว safety สีแดงๆ หล่อมากนะครับเฟรมซ่อนสายเข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูของสายจับจานนะซึ่งพี่เขาไม่เอาครับเราออกนะครับ จานก็เป็นจานของเดคัสใบเดียวนะครับแล้วจานเดคัสเพราะว่ามัน เกาะโซ่ดีมากแล้วหน้าตามันดุดันครับผม เข้ากับตัวล้อมันมากๆเลยนะครับเข้ากับตัวขาจานด้วย ทุกอย่างมันล้อหมดเลยผมว่ามันเนียนมากนะครับ เฟรมก็เป็นทรง aero แบบนี้เลยนะครับข้างหลัง กริบๆนะครับ รุ่นนี้จะมากับตีนผีเอาตัดรุ่นล่าสุดนะครับในตระกูลซีรีส์น่าจะ 2,000 นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายเราขยับให้เป็น36 ฟันโตขึ้นเต็มๆนะครับ ยางก็เป็น CST นะครับ Speedway ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าจะมากับคาโรชิมาโน่ด้วยนะของ Java ครับผม คือมันดีงามมากเลยนะครับดีงามมากจริง อันนี้เบาะทรง aero ที่นั่งสบายมากๆนะครับนุ่มๆเลยนะครับ detail ของรถจะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมว่าเพื่อนๆอยากฟังเสียงล้อใช่ไหม เพราะว่าแบบดูแล้วรถมันเท่ดุดันอะอยากฟังเสียงล้อกันบ้าง เดี๋ยวจัดให้นะครับ โอเคมาครับผม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราหยิบ รถออกมาก่อนนะครับ มาฟังเสียงฟรีครับกันครับผมต้องบอกเลยว่าโคตรดุดันครับผม สุดยอด ผมบอกเลยว่า บางทีความสุขมันอยู่ใกล้ๆเราแค่นี้เอง โคตรเลยถ้าได้ขี่ทุกวันนี่สนุกสนานแน่นอนนะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมกับ JAVA ARiA Carbon นะครับ ที่เรามีการอัปเกรดชุดล้อแล้วก็ปรับแต่งรายละเอียดต่างๆให้ ตรงใจกับที่งานที่มากขึ้นนะครับ คันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า รถเนี่ยราคามัน 26,900 ส่วนล้อเนี่ย 19,900 ก็เอาง่ายว่าตีว่า 27,000 กับ 20,000 ก็ประมาณ 47,000 นะครับส่วนอะไรจุกจิกจิปาถะที่มีการปรับเปลี่ยนไปก็ อยู่ที่การ คุยกันแล้วว่าเราจะเอาอะไรปรับยังไงบ้างก็ ใครสนใจรถประเภทนี้หรือล้อตัวนี้เนี่ยนะผมบอกเลยครับให้มันแบบสุดไปครับผมเราดูแลได้เต็มที่เลยครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผมพบใหม่คลิปหน้ากับรถคันไหนที่ถูกใจลูกค้าของเราก็จะให้ได้มารับชมกันทุกวันทุกๆครั้งที่ได้ ส่งความสุขนะครับวันนี้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ อ๋อ แล้วเพื่อนๆที่ชม <laughs> YouTube นะครับ ใน แคปชั่นด้านล่างเนี่ยมันจะมีลิงก์มีรายละเอียดของรถอยู่นะสำหรับคนที่ฟังแล้วอาจจะฟังผมไม่ทันเพราะผมพูดเร็วก็สามารถกดดูใน เขาเรียกแคปชั่นได้นะครับแล้วก็ ใครสนใจอะไรอ่ะแนะนำให้ add ไลน์ add ของบริษัทเรานะครับหรือว่าถ้ามาทาง Facebook ครับคุยกันนะครับคือผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ ฉะนั้นผมจะไม่ดูคอมเมนต์ตลอดเวลา อันนี้ผมต้องขออภัยเพื่อนทุกท่านจริงๆครับว่าเราไม่สามารถที่จะดูตอบคอมเมนต์ได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับเพราะเราไม่ยูทูบเบอร์มืออาชีพเราทำจักรยานนะครับขอเลยนะครับสนใจอะไร inbox มาในเพจ Facebook หรือจะ add ไลน์ add ของร้าน มาก็ได้ครับผมยินดีทุกช่องทางครับผมไปแล้วครับสวัสดีจริงครับผมไปแล้วครับ
ตกลงก่อนอื่น